แบบฝึกหัด 4.2 หน้า 5 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 ย่อยนะคะ น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร บรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้ 14 ขวด น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้กี่ขวด วิธีทำค่ะ จากโจทย์นะคะ เราทราบว่าน้ำซอสปรุงรส 7 ลิตรนะคะนำมาบรรจุขวดในปริมาณที่เท่ากันได้ทั้งหมด 14 ขวด ถ้าน้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร จะบรรจุขวดได้กี่ขวด เราจะใช้วิธีการหารนะคะ น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร บรรจุขวด ให้มีปริมาณเท่ากัน ได้ 14 ขวด ดังนั้น น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้ 14 หาร 7 7 คูณ 2 ได้ 14 ได้เป็น 2 ขวดนะคะ คำตอบก็คือ 2 ขวด ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคาเท่าใด จากโจทย์นะคะ บอกว่าซื้อเนื้อไก่ทั้งหมด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท ถ้าเราอยากทราบว่าเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม ราคาเท่าใด เราก็จะใช้การหารนะคะ วิธีทำ ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคา นำ 400 นะคะ หารด้วย 5 400 หาร 5 นะคะ 5 คูณ 8 ได้ 40 5 คูณ 0 ได้ 0 ได้เป็น 80 ดังนั้นเนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคา 80 บาท คำตอบคือ 80 บาท ต่อไปข้อ 3 นะคะ วันดีซื้อสมุด 9 เล่ม ราคาเล่มละ 25 บาท วันดีต้องจ่ายเงินเท่าใด จากโจทย์นะคะ เราทราบว่าวันดีซื้อสมุด 9 เล่มนะคะ ถ้าสมุดเล่มเดียวราคาเล่มละ 25 บาท ดังนั้นถ้าสมุด 9 เล่ม วันดีจะต้องจ่ายเงินเท่าใด เราจะใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบนะคะ วิธีทำวันดีซื้อสมุด 9 เล่ม ราคาเล่มละ 25 บาท ดังนั้น วันดีต้องจ่ายเงิน 9 คูณ 25 เท่ากับ เขียน 25 เป็นตัวตั้งคูณ 9 นะคะ 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 2 ได้ 18 บวก 4 เป็น 22 ได้เป็น 225 ดังนั้นวันดีต้องจ่ายเงิน 225 บาท คำตอบนะคะก็คือ 225 บาท ต่อไปหน้า 6 ข้อ 4 ค่ะ ท่อน้ำยาว 3.6 เมตร นำมาตัดเป็นท่อน ยาวท่อนละเท่าๆกัน ได้ 4 ท่อน ท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใด จากโจทย์นะคะบอกว่าท่อน้ำยาว 3.6 เมตร นำมาตัดเป็นท่อน โดยแต่ละท่อนยาวเท่ากัน และได้ 4 ท่อนนะคะ ถ้าเราจะหาว่าท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใด เราก็จะใช้การหารนะคะ โดยนำ 3.6 หารด้วย 4 วิธีทำค่ะ ท่อน้ำยาว 3.6 เมตร นำมาตัดเป็นท่อน ยาวท่อนละเท่าๆกัน ได้ 4 ท่อน ดังนั้น ท่อน้ำแต่ละท่อน ยาวนำ 3.6 หารด้วย 4 นะคะ เท่ากับ เขียน 3.6 เป็นตัวตั้งหารด้วย 4 นะคะ 4 คูณ 0 ได้ 0 เติมจุด แล้วพิจารณาเป็น 4 คูณอะไรได้ 36 4 คูณ 9 ได้ 36 นะคะ ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นท่อน้ำแต่ละท่อนยาว 0.9 เมตรนะคะคำตอบคือ 0.9 เมตร ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ จอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาท ช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละเท่าใด สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือจอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาท ถ้าเราอยากทราบค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรเดียวนะคะ ว่าเป็นเงินกี่บาท เราก็จะใช้การหาร โดยนำ 10,000 หารด้วย 40 วิธีทำ จ่ายค่าจ้าง ปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาท ค่าจ้างปูกระเบื้อง ตารางเมตรละ 10,000 หาร 40 10,000 หาร 40 4 คูณ 2 ได้ 8 นะคะ 40 คูณ 2 ได้ 80 ลบกันเหลือ 20 ดึง 0 ลงมาเป็น 200 40 คูณ 5 ได้ 200 ลบกันเหลือ 0 ดึง 0 ลงมา 40 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ ได้เป็น 250 ดังนั้นค่าจ้างปูกระเบื้อง ตารางเมตรละ 250 บาท คำตอบคือ 250 บาท ต่อไปข้อ 6 นะคะ ขนมกล่องหนึ่งมี 8 ชิ้น อารีรัตน์ซื้อขนม 7 กล่อง ได้ขนมกี่ชิ้น โจทย์บอกว่าขนม 1 กล่องนะคะ มี 8 ชิ้น แต่อารีซื้อขนมทั้งหมด 7 กล่อง ดังนั้นเราจะหาจำนวนขนมทั้งหมดโดยใช้วิธีการคูณนะคะ วิธีทำขนมกล่องหนึ่งมี 8 ชิ้น อารีรัตน์ซื้อขนม 7 กล่อง ได้ขนม 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 ชิ้น ดังนั้นคำตอบก็คือ 56 ชิ้น